อื้อหือชุด body glove วันนี้
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ชุดบอดี้ นั่นชุด body glove เหรออ๋อหรือชุดเต้นเหรอ
พี่แก้มเหรอ
นั่นชุดเต้นเหรอ
สุดยอดมาก
ค่ะเขาให้ใส่กระโปรง
ใส่กระโปรงเลยเหรอเต้นอ่ะ
สุดยอด
งงเหมือนกัน
โอ้โอเค
อืม โอ้โห my weakness
อืมอืม
ฮะ
สุดเลยคุณเทม
รุดกันเลยทีเดียว
คุณเทมหืนแดดแล้ว
เนี่ย my weakness จริงๆ
อืม
อ่อนของเราแล้ว
คุณเทมหืนรับประทานเลยทีเดียว
เซเลยอะ
เต้น ระวังเต้นเต้นไปขาอ่อน
แต่บอกว่าผู้หญิงใส่กระโปรงมาทุกคนเนี่ย
ใส่กระโปรงเต้นแล้วโห
อะไรอ่ะ
รู้เรื่องกันเลยทีเดียว ไม่เป็นอันเรียนเต้นเลย
เดี๋ยวเสียงพัง
ทำไมพังอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอย่าเพิ่งร้องเสียง
ใครก็ได้พาไป ห้องนอนหน่อยปวดผี
พี่บอมแล้ว
เหรอ
จะไม่เอาเข็มขัด พวกเล่าแล้วกลัวเลย
ฮะ
ฟูก็เล่าให้ฟังแล้วอะ
เออ
อืม
อะไรมันอะไรอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
ผีเอา